ป้าก็ถักมาถึงแถวที่สี่แล้วนะคะ ถึง x ตัวสุดท้ายเลยนะคะ ตรงนี้แล้วนะ เสร็จแล้วต่อไปขึ้นแถวที่ห้านะคะ ขึ้นแถวที่ห้า แถวที่ห้าเป็น สาม เอ็กซ์ วี ทั้งหมดหกชุด อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ ถัก x ไปสามครั้ง แล้วก็ถัก v คือลง x สองครั้งบนหลักเดียวกัน ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบนะคะ ก็ถักแถวแรก หลักแรกเป็น x สอง x สาม x สาม x หนึ่ง v นะคะ สาม x หนึ่ง v หนึ่ง สอง สาม สาม x หนึ่ง v แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สาม x หนึ่ง v หนึ่ง สอง สาม สาม x แล้วก็หนึ่ง v หนึ่ง สอง สาม สาม x หนึ่ง v มันต้องท่องแบบนี้เนาะ ไม่งั้นมันจะหลง <laughs> แล้วมันจะได้พูดอะไรไหมล่ะนี่ <laughs> พอพูดมันก็จะหลงไง สอง สาม สาม x หนึ่ง v จบ จบที่หลักสุดท้ายพอดี ต่อไปขึ้นแถวที่หกนะคะ แถวที่หกเป็น สอง เอ็กซ์ วี แล้วก็ในวงเล็บ สี่ เอ็กซ์ วี ห้าชุด ก็คือถัก x ไปสองครั้งแล้วถัก v ครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็ถัก สี่ เอ็กซ์ วี เนี่ยห้าครั้ง แล้วค่อยมาจบด้วย สอง x นะคะ ก็คือถัก x ไปสองครั้งก่อน เนี่ยถ้าใครอ่านแพทเทิร์นเป็นก็ถักไปก่อนเลยนะคะ มันมีแค่ x กับ v นี่แหละ แล้วเดี๋ยวมันจะมีตอนจะจบ ตอน ตอนจะ ตอนนี้เราถักส่วนขยายไง เราถักด้านบนตรงนี้ลงมาใช่ไหมคะ แล้วพอมาถึงตรงกว้างๆ <coughs> ถึงตรงกว้างๆเสร็จแล้วต่อไปมันจะมีส่วนลด ลดก็จะเป็นตัว A เข้ามาแทน แต่เขาถักตัว A ไม่เหมือนเราถักนะคะ เขาถักตัว A อีกแบบนึง แต่ก็คล้ายๆกันนะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เอาถึงไหนแล้วมัวแต่คุยอ่ะ เดี๋ยว หนึ่ง x สอง x สอง x แล้วต่อไป v เนี่ยมันคุยไม่ได้เลย สอง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี นะคะ หนึ่ง วี เสร็จแล้วก็ถัก สี่ เอ็กซ์ วี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เอ็กซ์ เสร็จก็ หนึ่ง วี ลง V ลง X สองครั้งบนหลักเดียวกันนะคะ นี่ แล้วพอได้หนึ่งชุดนะคะ ก็คือตรงนี้เป็น สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง วี แล้วก็ถักต่อไปเป็น สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง วี สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง วี ไปเรื่อยๆ ทั้งหมด ห้า ชุดนะคะ เสร็จแล้วก็จบด้วย สอง เอ็กซ์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันแถวที่เจ็ดค่ะ